ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 พี่น้องเกษตรกรครับเราจะต้องมาดูประเด็นสาเหตุนะครับว่าในส่วนของลำไยที่แสดงอาการผลเสียหายก็คือผลแตก เน่าร่วง หรือที่เราไปสรุปว่าเป็นเชื้อราไฟท๊อปหรือไฟทอปธอร่าประเด็นตรงนี้นี่เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามูลเหตุนั้นมิอาจจะได้เกิดจากไฟท๊อปหรือโรคที่เราเรียกกันว่าราน้ำฝนเพียงอย่างเดียว คือถ้าในตำราหรือในข้อมูล จริงๆแล้วโรคผลเน่านั้นมันมีจากหลากหลายเชื้อสาเหตุนะครับแต่ว่าความที่ว่าเป็นเชื้อสาเหตุเหล่านั้นก็มิใช่ว่าเชื้อจะเป็นตัวอันตรายขนาดเข้ามาทำลายลำไยให้เกิดอาการผลเน่าเสียหายได้โดยตรง พี่น้องเกษตรกรครับอาการผลเน่าผลแตกผลร่วงเนี่ย ให้แยกแยะออกจากกันให้ขาดจากกันซะก่อนว่า กรณีผลแตก แตกเพราะเกิดจากอะไรแตกเพราะเกิดจากกรณีของการที่เนื้อขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เปลือกแตกออกมา หลังจากนั้นอากาศก็เข้าไปสู่ภายใน ลำไยเกิดปฏิกิริยาเขาก็จะสลัดทิ้งอันนี้คือแตกและก็ร่วง เป็นลักษณะปกติ ของธรรมชาติของลำไยซึ่งไม่ได้เกิดจากเชื้อรา แต่เกิดจาก การพัฒนาการเจริญเติบโตซึ่งไม่สมบูรณ์กับความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะในช่วงที่อาจจะมีฝนตก รุนแรงสลับกับแดดออกเป็นช่วงที่ลำไยกำลังมีการสร้างเนื้อ กรณีต่อมา กรณีผลเน่า เน่าแล้วมันเกิดอาการแตกก่อน แตกเป็นลักษณะแผลเป็นสีน้ำตาล มีอาการฉ่ำน้ำ แล้วเกิดเชื้อรา และเขาก็ เน่าร่วง ตรงนี้มันก็มีมูลเหตุมาอีกเช่นเดียวกันว่าโดยพฤติกรรมหรือโดยปกติแล้วเนี่ย ลำไย เขาจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นถ้ามันไม่มีอยู่ 2-3 เหตุการณ์ก็คือ ความหวาน แสดงว่าลำไยเริ่มมีความหวานความหวานย่อมเป็นอาหารของเชื้อราลำไยมีบาดแผล บาดแผลอันเกิดจากกระแสลมแรงกดทับการฟาดเหวี่ยงหรือการถูกันสีกันจนเกิดบาดแผลทำให้มันเกิดรูเปิดทางธรรมชาติ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ โอกาสของการที่จะเกิดเชื้อรา แทรกเข้าไปตามรูเปิดหรือรอยแผลตามธรรมชาติ และยิ่งถ้าหากว่าลำไยมีความหวานแล้ว บางครั้งเชื้อราเหล่านี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าเกิดแรงกระแทกหรือแรงกระทบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพยายามจะบอกให้ท่านเห็นภาพก็คือว่าเราจะต้องมีกระบวนการจัดการ ที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ก็คือการที่จะต้องทำให้ลำไยมีเปลือกที่หนาแข็งแรง เป็นลำดับแรก พอมาถึงลำดับที่สองเราจะต้องรักษากระบวนการจัดการให้ลำไยเนี่ยไม่มีกระบวนการกระทบกระแทกเบียดเสียดเสียดสี เหมือนจะทำให้เกิดกลายเป็นรูเปิดทางธรรมชาติ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไป ในลำดับที่สองก็คือไม่ให้เกิดรอยแผลในธรรมชาติ ประการที่สาม สิ่งที่เราต้องทำควบคู่กันไปก็คือเราจะต้องหาสาร เคมีหรือธาตุอาหารหรือสิ่งที่เป็นพลังงาน นำมาปกป้องคุ้มครองป้องกัน ป้องกันนั้นหมายความว่าเราก็จะคุมพื้นที่ที่บริเวณเปลือกของลำไยเนี่ยไม่ให้มีโอกาสที่จะทำให้เชื้อรานั้นมาเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการใช้สาร3กลุ่มคือธาตุอาหารกลุ่มพลังงานกลุ่มสารป้องกันกำจัดเชื้อราจึงมีบทบาทเข้ามา เป็นการลักษณะฉีดแบบวัคซีนเพื่อสร้างภูมิต้านทานก็ดีหรือจะปกป้องคุ้มครองก็ได้ นี่คือ3ลำดับที่เราจะต้องปฏิบัติเป็นหลักสำคัญก่อน เพราะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ผลความเสียหายจะน้อยลง ต้องเข้าใจว่าอาการเนี่ยมันแยกเป็นเด่นออกมาอาการผลแตก การแตกของผลลำไยนั้นเกิดจากอัตราการขยายของเนื้ออย่างรวดเร็ว แสดงถึงการที่เปลือก ที่ได้รับผ่านการดูแลพัฒนาไม่ดีพอ มีอัตราการขยายของเปลือกน้อยมีอัตราความหนาความแข็งแรงของเปลือกต่ำ ก็เป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลเนี่ยแคะแกนอยู่ในช่วงแรกคั้นพอได้น้ำได้อาหารได้อากาศได้ปัจจัยเขาก็มีอัตราการขยายของเนื้ออย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6หลังจากเราทำสาร เราก็จะพบว่าเป็นอาการแตกและร่วง อันนี้เป็นอาการที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อรา อาการที่สอง อาการร่วงก่อนแต่ไม่แตก อาการร่วงและไม่แตกนั้น ส่วนใหญ่ เรามักจะพบในอัตราไม่มากนัก ที่ไม่มากเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้เป็นการสลัดผลกันของผลลำไยที่เป็นผลรุ่นพี่กับผลรุ่นน้องที่อยู่ใน ช่อดอกเดียวกัน อันนี้เป็นการสลัดแต่จะไม่มาก อาการที่สามแตกเน่ามีน้ำ หวานไหลออกมา ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากสองกรณี กรณีที่หนึ่งเกิดจากแมลงก็คือผีเสื้อมวลหวาน ที่เข้ามาทำลายกลางคืน เจาะเข้าไปเป็นรูขนาดเล็กแล้วก็เขาขับน้ำมือออกมาก็เป็นที่มูลเหตุทำให้รอยแผลตรงนั้นเกิดอาการผลเน่า แล้วก็มีกลิ่น ที่เรียกแมลงเข้ามาประเด็นตรงนี้เกิดจาก ส่วนหนึ่งคือผีเสื้อมวลหวานแล้วร่วงไหมร่วงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของอาการเนี่ยเราต้องแยกประเด็นให้ชัดเจน คืออย่างกรณีที่เขาแตกอ้า ในระยะแรกเขาจะยังไม่ร่วงอันนั้นเกิดจากการขยายของเนื้อ แต่ถ้ากรณีที่ร่วงแล้วมีน้ำมีรูบีบออกมาจะมีรูขนาดเล็กอันนั้นคือผีเสื้อมวลหวาน ประการต่อมา เชื้อราที่เกิดขึ้นเชื้อรานั้นเป็นเชื้อราที่เกิดขึ้นกับส่วนของผลลำไยซึ่งจากการที่เรามีการศึกษาเราพบหลายเชื้อมากเลยนะครับเป็นทั้งในส่วนของไฟท๊อปก็มีแอนแทกโนดเปลือกแตกยางไหลเซอร์โคสปอล่ามีลาซิโอดิโพเดียบางครั้งก็มีฟิวซาเรียมปนปะละเข้ากันอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้น ในกรณีเชื้อราเหล่านี้เนี่ยแค่ผลเบียดกันเขาก็เป็น แค่อับทึบเขาก็เป็น กระบวนการตัดแต่งกระบวนการค้ำโยงกระบวนการจัดการก็มีบทบาทสำคัญ การใช้สารเคมีป้องกันก็มีความสำคัญ อันนี้ก็คือเกิดจากเชื้อราแต่ว่าให้เข้าใจว่าเชื้อราเนี่ยมันยังมีลักษณะผลที่เน่าติดอยู่ในช่อก่อนแล้วค่อยหลุดร่วงภายหลังการที่เราจะต้องเอาเหตุตรงนี้มาอธิบายให้ท่านฟังนั้นเพราะส่วนใหญ่แล้ว พอท่านมีความเสียหายจากผลผลิตลำไยท่านก็จะไปที่ร้านซื้อยาเชื้อรามาฉีด ความจริงแล้วซึ่งบางส่วนอาจจะตรงบางส่วนอาจจะไม่ตรง ก็จะเป็นคำตอบที่ว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็โทรศัพท์มาสอบถามว่าจริงๆแล้วมันอะไรกันแน่เพราะผมฉีดยาเชื้อราไป3ครั้งหมดไปครั้งละ 20,000 3ครั้งก็ 60,000 ก็มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย ผมก็ตอบว่าอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเชื้อราเชื้อรามันมาทีหลังไอ้ตัวที่เป็นเหตุทำให้แตกก็คือเปลือกซึ่งไม่มีความแข็งแรง ดังนั้นวันนี้เวลานี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงแนวทางการจัดการเพื่อไม่ให้ผลลำไยของเราเสียหาย เราก็ต้องยึดหลักการอยู่2หลักการ หลักการที่1ก็คือทำให้ผลลำไยเนี่ยเปลือกแข็งแรง หลักการที่2ก็คือการป้องกันโรคไม่ใช่ว่าให้โรคมาแล้วทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วเอาหลักการที่1หลักการที่1คือทำให้ผลลำไยเนี่ยมีความแข็งแรงมีเปลือกหนา มีการขยายตัวเพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จของทีมเกษตรยูเรียโมฟลุตโบลอนดีไนเตรตหรือปัจจุบันชื่อว่าซุปเปอร์ดีหรือซูเปอร์แอคชั่นเป็นสารจับใบซึ่งวันนี้ก็ได้จัดรายการ5แถม1อยู่แล้ว อันนั้นสารจับใบสูตรนี้ เป็นสูตรสำหรับการป้องกัน นะครับป้องกันผลแตกผลร่วง เร่งการฟื้นฟูของเปลือกได้อย่างรวดเร็ว แต่เราก็จะต้องทำงานควบคู่กันไปกับการดูแลความสมบูรณ์ก็คือการใส่ปุ๋ยบำรุงจะเป็น15 9 20 ยาร่า15 5 20 คนเขียว หรือจะใส่เสมอบวกยูเรีย ท่านต้องใส่ครับ เพื่อที่จะบำรุงต่อไป ถ้าทางดินไม่มีปุ๋ย เขาไม่มีธาตุอาหารมันก็ไม่สามารถจะส่งพลังงานขึ้นไปเลี้ยงผล ดังนั้นผมถึงต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่าทางดิน สูตรบำรุงผล15 9 20 ยาล่าหรือจะเป็น15 5 20 คนเขียวใส่อาหารเสริมครับ TK ซอย5เซอร์คอนบวกยูเรีย ต้องใส่ ราดทางดิน ยูเรีย1กิโล TK ซอย5 1ลิตรเซอร์คอน1ลิตรเป็นแคลเซียม กำมะถันที่จะไปช่วยคุณภาพป้องกันผลร่วงผลแตก ป้องกันผลร่วงไปในตัวโดยให้ไปทางระบบทางดินคือราดทางดิน ส่วนกรณีต่อมาทางใบ ตัวหลักสำคัญ บำรุงครับบำรุงก็ต้องเป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตรทำให้เปลือกหนาก็ต้องเพิ่มไนโตรเจนหรือท่านอาจจะใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงอย่างเช่นสูตร30 12 12ก็ได้หรือจะเป็นสูตรเสมอมามีโกลสูตร21 High Power สูตร15นะครับหรือจะเป็นไบโอเมอร์สูตร20แล้วท่านใส่ยูเรียชนิดพ่นไปอีก2ขีด ต่อน้ำ200ลิตร ใส่แคลเซียม 40% โมฟลุตโมโนแคลแคล40ใส่โบรอนไปอีก100ซีซีนะครับโบรอนโกหรือนิป แล้วใส่ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต เอายาจับใบซุปเปอร์แอคชั่นใส่เข้าไป แล้วก็ทำการพ่นที่ผล ในกรณีการพ่นที่ผลตรงนี้จะได้ประโยชน์ อ้าวแล้วไม่ได้พ่นใบใบด้วยนะครับอธิบายว่าต้องพ่นที่ใบ เพราะใบเป็นแหล่งรับพลังงานส่งไปที่ผลแต่เราก็เน้นไปที่ผลด้วยเพราะเราต้องการไปเพิ่มความแข็งแรงของเปลือก อัตราการขยายของเปลือกให้เร็วขึ้นดีกว่าเก่า เสร็จแล้ว กรณีของโรคล่ะ เชื้อราล่ะ กรณีของเชื้อรานะครับเราก็จะมีขั้นตอนในการป้องกัน การป้องกันเราสามารถป้องกันได้โปรฟิโคนาโซลนะครับหรือจะเป็นตัวเบลคุดบวกคาเบนดาซิมหรือจะเป็นตัวในส่วนของการใช้ตระกูลฟอสไฟฟอสคอปเคของเจียไตฟอสไซ2008ของครอปอะกริเทคฟอสลี่600เอาไปบวกกับสารในกลุ่ม เชื้อราโดยทั่วๆไป จะเป็นในส่วนของ เบลคุด ซึ่งถือว่าจะเป็นกลุ่มยาที่จะให้ผลในการป้องได้เร็วที่สุด และก็เป็นกลุ่มสัมผัส นั่นคือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติและครั้นพอสภาวะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มไม่ดีจริงๆเราก็จะใช้ตัวพาบินหรือใช้พวกในส่วนของโปรฟิโคนาโซลไดฟิโคนาโซลนะครับหรือจะเป็นตัว กลุ่ม ที่ ไพลาโคสโตบินที่ผมได้อธิบายว่ากันได้ทุกโรค กันได้ทุกโรคควบคุมได้ทุกโรคก็คือตัวพาบินจากเจียไต เราก็เอาไปฉีดในกรณีนี้ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อลำไยมีความหวานเราก็จะใช้ถ้าลำไยยังไม่มีความหวานเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ หรือว่าเมื่อสภาวะอากาศมันเอื้ออำนวยฝนชุกหนักก็อาจจะมีผล หรือว่าในกรณีที่เพื่อนชาวสวนหรือสวนข้างเคียงมีการระบาด ในขณะเดียวกัน คำว่าป้องกันเนี่ยไม่ใช่มุ่งไปแต่เฉพาะเรื่องของยา เราต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการค้ำการโยงการทำให้ผลนั้นมีโอกาสได้รับสายลมแสงแดดนะครับเป็นภาษาวัยรุ่นนิดนึงก็คือให้สายลมพัดผ่านให้อากาศถ่ายเทให้มีแสงแดดสาดส่องเชื้อราก็จะไม่เกิด แต่ถ้ามันหนาไปแน่นไปทึบไปมันย้อยลงมาทับกันมันบดบังแสงแดดมันก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดการระบาดได้รุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการค้ำการโยงการตัดแต่งช่อผลการจัดการเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องสำคัญมาเป็นลำดับหนึ่ง ถึงการใช้สารกำจัดเชื้อราก็จะมาเป็นลำดับที่สองก็ฝากไว้ว่า ราคาเราก็มีแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเหลือคือการดูแลรักษาผลผลิตไปสู่เป้าหมาย ที่เราคำนวณไว้ ว่าเราควรจะได้ขนาดน้ำหนักเท่าไหร่คุณภาพอย่างไรอันนี้ถ้าเสียหายเราก็จะแย่เลยนะครับ รายได้มันเกิดจากผลผลิตที่เราจำหน่ายเพราะนั้นฝากดูแลเรื่องนี้ไว้เป็นสาระสำคัญสำหรับวันศุกร์นี้เกี่ยวกับลำไย ไปถึงช่วงสภาวะอากาศที่หนาวเย็น เราก็จะมีการบริหารจัดการน้ำการให้ธาตุสังกะสีการให้สารพลังงานในช่วงที่เขาเกิดชะงักการเจริญเติบโต โดยเฉพาะสังกะสีมีบทบาทสูงมาก เราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะชะงักการเจริญเติบโตบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำให้เสียหาย เพราะหลังจากที่อากาศหนาวเย็นผ่านไปอัตราการฟื้นตัวในเดือนมกราคมเข้ามาเราก็มีเวลามกรากุมภา2 เดือนที่เราจะฟื้นฟูสภาพผล เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราจัดการในข้อที่3ตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทีนี้เราก็จะต้องมาดูเรื่องของการปฏิบัติแล้วครับ การปฏิบัติเดือนมกราคม บางปีมีอากาศหนาวบางปีไม่มีอากาศหนาวแต่ผมเองนั้นก็อยากจะให้นำเรียนว่าขณะนี้ผล ลำไยของท่านก็อยู่ในระยะเม็ดถั่วลิสงหรืออาจจะโตกว่าหรืออาจจะเล็กกว่าก็แล้วแต่นะครับเรายึดหลักสำคัญว่าในเดือนที่1เราก็จะมีการเร่งในเรื่องของน้ำ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ การเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินและก็การ ป้องกันการหลุดร่วงของผลอ่อนลำไย กรณีตรงนี้ เราก็จะดำเนินการคือ อย่างทางดินเราก็จะใช้ตัวยาร่าไนตราบอล 1500 บวกกับปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยหัวคนป่าปุ๋ยยาร่านะครับอันนั้นก็คือปุ๋ยเคมีร่วมกับตัว 1500 การเพิ่มน้ำต่อมาเราก็จะต้องเสริมอาหารทางดินนะครับโดยการราดทางดินด้วยอาหารเสริมคือ TK ซอย 5 ร่วมกับในส่วนของเซอร์คอนเพื่อที่จะเร่งการพัฒนาผลป้องกันร่วงและก็ทำให้เกิดสภาวะการป้องกันอากาศหนาวเย็นของสูตรนี้โดยมีปุ๋ยยูเรียเป็นตัวนำหรือท่านอาจจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยทางใบก็ได้ปุ๋ยทางดินที่ละลายน้ำได้ดีที่สุดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าในกรณีที่ เราราดด้วยเครื่องพ่นยาผมไม่แนะนำเอาปุ๋ยเม็ดไปละลายนะครับ กรณีปุ๋ยเม็ด อย่างยาล่าเนี่ย ถ้าจะเอาไปให้ทางดินก็ต้องเข้าไปทางระบบน้ำส่วนทางใบ เราก็จะเร่งการพัฒนาการเจริญเติบโตตามภาวะปกติครับพลังงานทางด่วนอาจจะเป็นน้ำตาลทางด่วนอาจจะเป็นกรดอะมิโนอาหารเสริมครบ8ชนิดไมโครมิก F T S P คูวาเทเนอร์ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเติมแคลเซียมมีโมฟลุตโมโนแคลหรือแคล40เพื่อป้องกันผลอ่อนร่วง ในขณะเดียวกันปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ จะเป็นไฮพาวเวอร์สูตร15ไบโอเมอร์สูตร20มามิโกร21หรือปุ๋ยมากรีเมลปุ๋ยเทอราฟิกปุ๋ยน้ำเหลววิสตา ก็แค่เพียงเท่านี้ พ่นไปที่ใบและที่ผลอ่อน อันนี้คือเดือนที่1ส่วนกรณีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้เลยครับใส่ได้เลยแน่นอน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นั้นใส่แล้วดีมากๆเพราะว่าเขาจะไปช่วยเสริมสภาวะการปรับโครงสร้างทางกายภาพของดิน จะทำให้สารเคมีบางตัวที่ตกค้างนั้นถูกย่อยสลายไป พอมาถึงเดือนที่2 เดือนที่2นั้นก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มขนาดลำไยจะอยู่ในขนาดเม็ดหัวนิ้วก้อยนิ้ว หรือเม็ดถั่วลิสงเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ทั้งทางดินและทางใบ อาหารเสริมเราอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพต่างๆอย่างเช่นการเพิ่มคุณภาพของใบอาจจะเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 หรือจะเป็น TK พัดได้ทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่หลักๆสำคัญนั้นอยู่ที่ตัวหลักก็คือ TK ซอย 5 ส่วนปุ๋ยก็เป็นกรณีเดียวกันท่านเลือกยูเรียอย่างชนิดเม็ดโฟมก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอที่ให้ไปทางระบบน้ำก็ได้ ส่วนทางใบก็ยังยึดหลักการเหมือนเดิม ตัวที่จะไปเสริมการทำงานนะครับ ให้ผลและใบมีพัฒนาการที่ดี กรณีของเดือนที่2เนี่ยมันจะมีอาการสลัดผล ท่านอาจจะใช้แคลเซียมเดียว แคลเซียมเดียวก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40แล้วก็โบลอนเดียวอย่างเช่นนิป นะครับหรือโบลอนโก ก็ได้หรือท่านจะใช้ตัวแคลเซียมโบลอนก็ได้คำว่าแคลเซียมโบลอนนั้นก็คือตัวไปบำรุงนั่นเอง เสริมเข้าไปในระยะผลอ่อนในเดือนที่2เดือนที่1กับเดือนที่2ยังใช้อยู่ ส่วนอาหารเสริม8ชนิดก็ยังคงต้องใช้เหมือนเดิมครับ แต่พลังงานทางด่วนอาจจะไม่จำเป็นแล้ว คือมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมส่วนสารกระตุ้นต่างๆนั้นก็จะมีทั้งในเรื่องของอะโทนิก มีในส่วนของกรดอะมิโน ซึ่งท่านเลือกใช้ได้ตลอด เพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นปัจจัยเสริมตกแต่งวิธีการที่เราจะพิจารณาดูว่าความจำเป็นในการใช้ปัจจัยทางใบเนี่ย ให้ดูที่สีของผลลำไย เดือนที่1เขียวสดใส เดือนที่2ก็ยังเขียวสดใสอยู่นะครับแต่อาจจะมีไคลน้ำตาลเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆอันนั้นไม่ต้องกังวล แต่ถ้าหากว่าเดือนที่2เราพบว่าผิวเริ่มจะออกก้านกล้านเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆมากไปเกินไป ตรงนี้บอกให้เรารู้แล้วว่าปัจจัยทางใบมีความจำเป็นมาก ท่านจะต้องรีบเสริมปัจจัยทางใบเข้าไปให้เพียงพอ และสูตรที่จะเร็วที่สุด ที่เป็นสูตรด่วนเลยนะครับก็คือยูเรียใส่เท่าไหร่ตั้งแต่ครึ่งกิโล ถึง1กิโล ต่อน้ำ200ลิตรแต่ต้องเป็นชนิดพ่นนะครับเป็นชนิดพ่น ตัวที่2ครับซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตใส่เท่าไหร่ใส่100ซีซี ตัวที่3นะครับเป็นแคลเซียม แคลเซียมนั้นก็จะเป็นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40ตัวที่4อาจจะเป็นสังกะสี ถ้าอากาศหนาวนะครับถ้าอากาศไม่หนาวเราก็ใส่โบรอน หรือจะใส่ตัวแมกนีเซียมก็ใส่ได้แล้วก็นำไปฉีดที่ใบและเน้นไปที่ผลอ่อน เราจะพบว่า ผลอ่อนเนี่ยหลังจากที่เริ่มมีไคลน้ำตาลก็จะสดใสกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าก่อนพ่นปัจจัยเหล่านี้ทุกครั้งท่านต้องให้น้ำอย่างเพียงพอ น้ำจะเป็นตัวสำคัญในการเคลื่อนย้ายและพลังงานถามว่าทำไมตัวแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ย มันถึงได้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าในสภาวะปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ย แคลเซียม ไปทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนแล้วมีตัวซูเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเนี่ยเป็นตัวแปรสภาพให้ไนโตรเจนเป็นพลังงาน ในรูป ที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา6ชั่วโมง พอเขาเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปกรดอะมิโนหรือโปรตีนต่างๆพลังงานต่างๆในช่วงกลางคืนวันรุ่งขึ้นเขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ซึ่งเราก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าสูตรนี้ กับเงาะ นะครับกับมังคุดกับทุเรียนกับลำไยจะเห็นผลอย่างรวดเร็วแต่ทั้งนี้ต้องเข้าใจว่านี่คือการแก้ปัญหาปลายเหตุอย่างรวดเร็วส่วนต้นเหตุนั้นก็คือการขาดความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นท่านต้องย้อนกลับไปดูครับว่า ผลในเดือนที่2มีร่วงไหมถ้ามีร่วงแสดงว่ายังดกเกินไป เราก็จะต้องแต่งจำนวนผลลดลง เพื่อให้ควบคุมจำนวนผลเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะ คำนวณได้จากประสบการณ์ ว่าถ้าเราตัดลำไยขนาดนี้มันจะต้องเก็บเกี่ยวภายในระยะเวลา6เดือน10วัน เพราะว่าถ้ามันดกเกินไปมันจะเก็บในระยะเวลา7เดือนถ้า7เดือนนี่มันเกินเดือนเมษาเราจำเป็นที่จะต้องตัดปลายหรือตัดยอดข้างออกบางส่วนอันนี้จำเป็นอยู่ในเดือนที่2ท่านต้องดำเนินการนะครับอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องตรงนี้ บางครั้งเนี่ยเสียดายครับท่านเสียดายแต่ท่านต้องไม่ลืมนะครับ ถ้าสมมุติว่าลำไยท่านมี100ผล ผลลำไยท่านจะเป็นเบอร์4ผอม อย่างมากก็แค่เบอร์4ผอม แต่ถ้าท่านตัดไปซะเหลือ50ผล ลำไยของท่านจะเป็นเบอร์3เป็นเบอร์3หมายความว่าอาหารและพลังงานเนี่ยเขาก็จะไปส่งเฉพาะผลที่เราจะเก็บขาย คือความหมายว่าผลน้อยก็จะโต สุกแก่ไวเก็บเกี่ยวเร็ว ผลมาก ผลจะเล็ก สุกแก่ช้าเจริญเติบโตช้าเก็บเกี่ยวช้าเกินเวลาตลาด ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติในช่วงเดือนที่2นี้แล้วก็เดือนที่2นี้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากปุ๋ยสูตรเสมอแล้วในเดือนที่3ท่านก็ยังสามารถที่จะเพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกได้จะเป็น15 5 20 15 9 20 15 9 20เนี่ยจะเป็นของยาร่านะครับ15 5 20จะเป็นของคนเขียว บางท่านอาจจะถามว่าเอาแล้วผมยังใส่เสมอบวกยูเรียได้ไหมยังได้อยู่นะครับไม่ได้มีประเด็นปัญหาเลยอยู่ที่ท่านเป็นผู้พิจารณาว่าท่านจะเลือกใช้สูตรไหนอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติในเดือนที่2แล้วก็ต่อไปเดือนที่3ผมย้ำว่า ปุ๋ย12 9 20 15 5 20เสมอบวกยูเรียอาหารเสริมก็จะเป็น TK ซอย5 TK ซอย1หรือจะเป็น TK พัด จะใส่มากใส่น้อยใส่ผิดสูตรไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับให้เข้าใจอย่างนี้ ผมสรุปง่ายๆให้ฟังง่ายๆคือ TK ซอย5ขยายขนาดดอกขยายขนาดผล TK ซอย1บำรุงใบ TK ซอย2สะสมความสมบูรณ์ส่งเสริมการออกดอก TK พัด กระตุ้นราก เร่งกระบวนการสังเคราะห์แสงส่งเสริมคุณภาพในเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันก็คือคุณภาพของเนื้อเพราะฉะนั้น ท่านเลือกใส่ได้นะครับไม่ได้เป็นประเด็นบางท่านอาจจะเป็นกังวลว่าใส่มากแล้วมันจะเป็นพิษไม่มีครับกรณีทางดินเนี่ยไม่มีความเป็นพิษ นะครับอันนี้คือขอยืนยันแล้วก็อธิบายให้ฟัง เพียงแต่ว่าศักยภาพหรือการตัดสินใจในการพิจารณาใช้ก็ดูในดุลพินิจของท่านเอง ผมย้ำนะครับว่าการให้ปัจจัยในส่วนของลำไยทางระบบรากต้องมาเป็นลำดับที่1การตกแต่งทางใบที่ผลเป็นลำดับที่2จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่3กรณีเดือนที่3นั้นระน้ำเนี่ยเรายังเต็มที่อยู่สำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ